สวัสดีค่ะ อร่อยนอกบ้านโดยคุณสามีวันนี้เราอยู่กันที่ The Little Hut Cafe by Tolo Cafe นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ในโครงการโตโลโปตี้ค่ะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมาที่นี่นะคะ ก็จะครบจบในที่เดียวเลยค่ะ เพราะเขามีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีโรงแรมโตโลโปตี้นะคะ ไว้บริการท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้คุณสามีเขาก็พานุ่นนะคะมาพักผ่อนที่นี่1คืนด้วยค่ะ เพื่อเป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน 10 ปีของเราค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ นุ่นก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในห้องพักนะคะ แล้วก็บริเวณโดยรอบของทางโรงแรมค่ะเผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากพาครอบครัวมาพักผ่อนในวันหยุดเหมือนนุ่นกันค่ะ The Little Hut Cafe เป็นคาเฟ่แนวธรรมชาตินะคะ ที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ค่ะ และที่นุ่นเลือกนั่งทานในวันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านต้นไม้นะคะ เขาจะมีทั้งโซนห้องแอร์ค่ะ แล้วก็โซนบ้านต้นไม้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมได้มาทานคาเฟ่แห่งนี้นะคะ จะรู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เครื่องดื่มที่เราสั่งไปก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นโตโล coffee ร้อนค่ะ เมนูร้อนที่คุณสามีเขาอยากทานนะคะ แล้วส่วนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ นุ่นเห็นว่ามันน่าจะมีแบบความสดชื่น แล้วที่สำคัญคือสวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นไงคะ เขาจัดแก้วมาได้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะคะว่าจะสดชื่นขนาดไหนค่ะ โหสดชื่นมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม เหมาะกับอากาศตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่นี่จะไม่ได้ร้อนมากค่ะ เพราะว่าอย่างที่นุ่นบอกนะคะ เขาเป็นคาเฟ่แนวธรรมชาติที่มีต้นไม้เยอะมากค่ะ แล้วที่นุ่นนั่งอยู่ก็จะเป็นโซนบ้านต้นไม้นะคะ ส่วนโตโล coffee ร้อน เดี๋ยวนุ่นจะให้คุณสามีเขาชิมให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ เพราะว่านุ่นอ่ะจะเป็นคนที่ทานแบบ coffee ร้อนโดยไม่ใส่น้ำตาลไม่ได้ค่ะ รู้สึกว่าใจมันจะสั่นมากเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณสามีลองชิมโตโล coffee ร้อนให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันหน่อยนะคะ ว่ารสชาติจะมีความเข้มข้นขนาดไหนค่ะ
เข้มกว่าอเมริกาโน่นะครับ แล้วก็หอมหอมกาแฟครับ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเมนูอาหารที่สั่งไปอยู่นะคะ วันนี้เราสั่งไป3เมนูค่ะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะมาทานไปพร้อมกับท่านผู้ชมค่ะ เมนูอาหารที่นุ่นสั่งไปในวันนี้ก็จะมี3อย่างนะคะ มีสลัดกุ้งย่างเนยค่ะ เป็นยังไงคะท่านผู้ชม สีสันน่าทานไหมคะ นุ่นกลับมาร้านนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเรามาเที่ยวสุพรรณบุรีกันค่ะ ขากลับก็เลยลอง search หาใน Google Map นะคะ ว่ามีคาเฟ่ที่ไหนบ้างในอำเภออู่ทองค่ะ ก็เลยแวะมาที่นี่กันแต่ว่าไม่ได้มาพักค่ะ เมนูที่2นะคะ คั่วกลิ้งห่อไข่หมูสับค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม น่าทานไหมคะ ดูถึงเครื่องพริกแกงมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูสุดท้ายที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ เป็นชุดไส้กรอกค่ะ คุณสามีเขาอยากกลับมาทานเมนูนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาทานกันแล้วรู้สึกแบบ โอเคมากเลยค่ะ ไม่เหมือนไส้กรอกที่อื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมกันเลยนะคะท่านผู้ชม นุ่นขอเริ่มจากเมนูคั่วกลิ้งห่อไข่หมูสับก่อนนะคะ นี่นะคะ เขาจะเป็นแบบว่าคั่วกลิ้งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เทิร์นอยู่บนไข่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอเอา พริกน้ำปลาไว้ข้างนอกก่อนนะคะ ขอชิมคั่วกลิ้งก่อนเลยได้ไหมคะ ถึงยังไม่ทานข้าว ท่านผู้ชม หอมเครื่องพริกแกงมากเลยค่ะ จะบอกว่าเมนูเนี้ยค่ะ ครั้งที่แล้วนุ่นเห็นโต๊ะข้างๆสั่งค่ะ ครั้งนี้กลับมาก็เลยอยากจะลองสั่งทานบ้างนะคะ แล้วพอจัดจานมาก็มีความรู้สึกว่าสวยมากเลยค่ะ เป็นคนชอบทานพริกสดนะคะ ไข่เขาก็มีความนุ่มมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ มาคาเฟ่แห่งนี้อยากให้ลองมาสั่งกันค่ะ คั่วกลิ้งห่อไข่หมูสับค่ะ เมนูที่2นะคะ ขอลองทานเป็นสลัดกุ้งย่างเนยค่ะ นี่ค่ะ กุ้ง ย่างเนยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำสลัดนะคะ ที่มาคู่กับสลัดกุ้งย่างเนยค่ะ คุณสามีบอกว่าฉลองครบรอบแต่งงานทั้งทีนะคะ 10 ปีของเราก็อยากให้แบบมีความพิเศษ บ้างก็เลยพามาที่นี่ค่ะ จะบอกว่า กุ้งเขาหอมเนยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ มีไข่กุ้งด้วยค่ะ คือมีความแบบกรุบๆของไข่กุ้งนะคะ แล้วก็ซอสเขาเป็นแบบเหมือนซอสงาค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กลมกล่อมมาก ใครที่ชอบทานเมนูคลีนๆก็อย่าลืมมาสั่งเมนูนี้นะคะ เมนูสุดท้ายของเราค่ะ เป็นชุดไส้กรอกค่ะ เป็นเมนูที่คุณสามีเขาอยากกลับมาทาน มากๆของครั้งนี้เลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมดูไส้กรอกเขาค่ะ เป็นไงคะ คือปกติเราจะไม่ค่อยทานไส้กรอกกันสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า พอได้มาชิมของที่นี่มีความรู้สึกว่าเขามีแบบเนื้อเยอะค่ะ เพราะบางทีไส้กรอกอ่ะ บางที่อ่ะเขาจะมีผสมแป้งมากอะค่ะ แต่นี้พอเราลองทานไปแล้วค่ะ เขาแบบ เข้มข้นแล้วเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาเองเนี่ยค่ะ นุ่นขอชิมแบบยังไม่จิ้มซอสดีกว่านะคะ จะบอกว่ามีความฉ่ำๆข้างนอกนะคะ แต่ว่าข้างในก็ไม่ได้แห้งมาก เอาเป็นว่ามันเป็นแบบสูตรเฉพาะของทางร้านเขาอะค่ะ ก็คือถ้ามาแล้วท่านผู้ชมชอบทานไส้กรอกเหมือนคุณสามีนะคะ ก็อยากให้ลอง สั่งเมนูชุดไส้กรอกกันดูค่ะ เป็นยังไงคะท่านผู้ชม อยากทานไปพร้อมกับนุ่นไหมคะ ยังไงวันหยุดนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้พาครอบครัวมาที่คาเฟ่แห่งนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ที่นี่มาครบจบในที่เดียวนะคะ ท่านผู้ชมสามารถ search Google Map นะคะ และพิมพ์คำว่า The Little Hut Cafe ได้เลยค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก่อนอื่นนุ่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนุ่นในทุกๆ EP ค่ะ การรับชมของท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้นุ่นมากๆเลยนะคะ นุ่นก็จะเปิดครัวหลังแฟลตค่ะ สลับสับเปลี่ยนไปกับ EP พิเศษอร่อยนอกบ้านโดยคุณสามีค่ะ วันนี้นุ่นขอตัวไปทานอาหารกับคุณสามีต่อก่อนนะคะ เพราะว่าเราคุยกันไว้แล้วค่ะว่าถ้าเราทานอาหารเสร็จเราจะไปเดินเล่นชมวิวโดยรอบของทางคาเฟ่กันนะคะ และรอเช็คอินตอนบ่าย 2กับทางโรงแรมค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะพาชมรอบๆบริเวณโรงแรมนะคะ ที่นุ่นมาพักในวันนี้ค่ะ เป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน 10 ปีของเรานะคะ คุณสามีเขาพามาพักที่นี่1คืนค่ะ นี่ค่ะ น้องๆปลาคราฟเต็มเลยนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชม โอ้โห น้องๆมาไหว้ต้อนรับเราใหญ่เลยนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นด้านหลังห้องพักของเราค่ะ เป็นโรงแรมสไตล์รีสอร์ทนะคะ ท่านผู้ชมสามารถเลือกรูปแบบได้ตามใจชอบเลยค่ะ นุ่นแนะนำให้โทรมาจองก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยครึ่งเดือนนะคะ เพราะขนาดรอบนี้ค่ะ นุ่นโทรมาจองก่อนยัง ไม่ได้วันที่ต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นด้านหลังนะคะ ห้องที่นุ่นพักอยู่จะเป็นห้องนี้ค่ะ เป็นยังไงคะท่านผู้ชม ด้านหลังเราสามารถเดินออกมาชมวิวได้เลยนะคะ ถ้าเราได้มาที่นี่จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสก็อย่าลืมพาครอบครัวนะคะ มาพักผ่อนในวันหยุดกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นุ่นก็มาอยู่ที่ห้องพักแล้วนะคะ ก็ตามต้นคลิปค่ะ ที่บอกท่านผู้ชมไว้ค่ะ ว่าจะมาถ่ายบรรยากาศห้องพักนะคะ แล้วก็บริเวณโดยรอบของโรงแรมโตโลโปตี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ที่นุ่นมาพักในวันนี้นะคะ จะเป็นห้อง Superior Room ค่ะ แต่อยู่ในโซน Standard Room นะคะ ศุกร์เสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ 2 ท่านพร้อมอาหารเช้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ Superior Room นะคะ จะสามารถเปิดด้านนอกออกไปเดินเล่นชมวิวบรรยากาศภายนอกได้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะคะ โอบล้อมด้วยต้นไม้ค่ะ สดชื่นร่มรื่นมากๆเลยค่ะ แล้วด้านหลังก็จะมีลำธารไหลผ่านนะคะ มีน้องๆปลาคาร์ฟด้วยนะคะ สามารถซื้ออาหารให้ปลาได้นะคะ ที่ห้องพักรับรองด้านหน้าค่ะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมบรรยากาศสดชื่นร่มรื่นมากๆเลยไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าห้องพักนะคะ เขาก็จะมีให้ท่านผู้ชมอะค่ะ ได้นั่งเล่นค่ะ ที่นี่อากาศดีนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ